สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาตองหนึ่งหรือพิโลกเจ็ดสองนะครับอายุตอนนี้ห้าสิบสองวันแล้วนะครับอันนี้เป็น เอ็ม อาร์ สามสามเจ็ด นะครับส่วนอันหลังอ่อนๆนู่นอ่ะเป็นหอมฟุ้งหรือหอมเก้าแปดนะครับอายุห้าสิบสองวันแล้วข้าวเริ่มต้นกลมนะครับการใส่ปุ๋ยช่วงข้าวท้องเนี่ยอ่าเราจะใส่ช่วงไหนดีที่สุดนะครับอ่าดูยังไงที่ว่าเราจะใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวต้องพามาดูนะครับอ่าข้าวที่พร้อมจะท้องนะครับหรือข้าวที่ว่าจะเริ่มใส่ปุ๋ยให้พี่ๆอ่ะน้องๆมือใหม่นะครับลองจับต้นดู ถ้าต้นเริ่มอ่ากลมๆนิดๆนะครับให้รีบใส่เลยเนี่ยช่วงนี้ใส่ได้นะครับช่วงอย่างของต้อมอย่างในรูปเนี่ยอันนี้ใส่ได้แล้วนะครับใส่ได้เลยนะครับลำต้นเขากลมแล้วนะครับเขาเริ่มกลมแล้วนะครับแต่ถ้าถามต้อม อ่าถ้าเรายังไม่เคยทำนานะครับยังไม่รู้ว่าข้าวเริ่มต้นกลมยังไงอะไรยังไงลองนับดูครับเพราะส่วนใหญ่ข้าวเนี่ยจะห่างกันไม่เกินสิบวันถ้าข้าวสั้นกับข้าวอายุยาวนะครับแต่อย่างอย่างในรูปต้อมนี่ก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยใส่ได้แล้วนะครับใส่ได้เลยถ้าจะใส่นะครับใส่ได้ครับแต่อย่าไปใส่ในช่วงที่ว่าเขาเป่งพร้อมที่จะออกจะออกช่อแล้วอะอย่าเพิ่งไปใส่อย่างนั้นนะครับอย่าไปใส่แบบนั้นนะครับให้ใส่ช่วงที่ต้อมบอกก็คือว่าถ้าเป็นข้าวอายุสั้นเนี่ยห้าสิบวันไม่เกินหกสิบวันยังไงก็ต้องใส่นะครับต้องใส่ในรอบข้าวตั้งท้องข้าวจะตั้งท้องอยู่ในเรทประมาณนี้นะครับนี่ นี่ครับ เห็นไหมเนี่ยจับต้นดูเริ่มกลมนวลๆนะอ่าใส่ได้เลย นะครับนี่นี่ เนี่ยพร้อมแล้วเนี่ยใกล้ละ เนี่ยอันนี้ใส่ได้นะครับใบธงสะอาดมากนะครับต้อมใช้ยาของลุงเนี่ยอ่าฤดูฤดูนี้เลยนะ ทุกตัวเลยให้ลุงจัดให้เลยนะครับแล้วก็ลองฉีดดูนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่าข้าวในรอบนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับว่าที่ต้อมใช้ยาเนี่ยไม่ใช่ใช้แค่ตัวเป็นพวกยากำจัดแมลงหรือฮอร์โมนนะครับต้อมหมักดินด้วยนะครับการที่เราหมักดินเนี่ยมันจะทำให้ไฮดินเนี่ยร่วนซุยกำจัดพวกข้าวดีดข้าวเด้งได้นะครับหญ้าเนี่ยไม่มีนะครับมีก็คือมีน้อยมากนะครับส่วนปุ๋ยต้องเอาของลุงมาใช้เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกคือปุ๋ยเนี่ยอ่า เราจะใส่เนี่ยก็คือแถวบ้านต้อมเนาะจะใส่กันสองรอบนะครับจะใส่ช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันหนึ่งรอบแล้วก็มาใส่ในช่วงข้าวตั้งท้องอย่างที่ต้อมเห็นในรูปเนี่ยอ่ะอีกหนึ่งรอบก็คือแค่นั้นจบ นะครับก็อยู่ที่การดูแลดีกว่าเนาะแต่ละบุคคลแต่ละอ่า แต่ละคนน่ะว่าจะดูแลจัดการยังไงนะครับไม่ใช่ว่าเราจะต้องใส่ตามข้างเคียงเขาจะต้องเอาแบบนั้นจะต้องใส่ตอนนั้นเท่านั้นอะไรเงี้ยดูที่ข้าวเราเป็นหลักเพราะส่วนใหญ่แล้วข้าวแต่ละคนน่ะถึงแม้หว่านพร้อมกันนะครับแต่บางทีการเจริญเติบโตไม่เหมือนกันมันอยู่ที่น้ำดิน นะครับอยู่ที่ปุ๋ยนะครับบางทีเราไปซื้อปุ๋ยเหมือนเขามาใส่ก็ไม่ใช่ว่าจะดีเหมือนเขานะครับอันนี้ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะครับอย่างของต้อมเนี่ยต้อมก็ อ่ามาทำได้อ่าก็หลายรุ่นนะครับใช้ยาของลุงมาก็ตั้งแต่แรกเลยนะครับก็ดูการเปลี่ยนแปลงได้นะครับต้อมทำข้าวเมื่อก่อนหญ้าเยอะมากนะครับอัดน้ำก็เอาไม่อยู่นะครับมาฤดูกาลนี้เบานะครับเบาเลยนะครับเบามากเลยล่ะ นะแทบจะไม่มีเลยอยู่ที่มันอยู่ที่ไร่น้ำอืมหญ้าเนี่ยฉีดยาเสร็จถ้าเราอัดน้ำอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่มีหญ้านะครับไม่มีหญ้าแน่นอนนะครับก็อย่างที่บอกเนาะอ่าเราใส่ปุ๋ยช่วงข้าวท้องระยะเป็นยังไงต้นเริ่มกลมต้นเป็นแบบไหนเนี่ยครับเห็นไหม เริ่มกลมอย่างเงี้ยเราก็ใส่ปุ๋ยได้ เนี่ยอย่างเงี้ยใส่ได้แล้วนะครับคืออย่างของต้อมเนี่ยอ่าใส่มาสองรอบแล้วต้อมใช้ปุ๋ยอ่าเขาเรียกว่ามีธาตุอาหารครบของลุงมีทั้ง เอ็น พี เค ครบถ้วนมันก็เลยอยู่ได้นานหน่อยแต่สีมันจะไม่ฉูดฉาดเหมือนคนอื่นเขาหมายถึงว่าจะไม่เขียวเข้มนะครับต้อมไม่ชอบแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่ามันแมลงจะเยอะ นะครับต้อมไม่ค่อยชอบแบบนั้นเหมือนกันชอบแบบนี้นวลๆอย่างนี้ ชอบแบบนี้สวยนะครับก็ ธาตุอาหารได้ครบเนี่ยแล้วเขาอ่ะมันจะไปส่งเกี่ยวกับเรื่องของช่วงออกรวงคนที่ใส่ยูเรียเยอะๆกับคนที่ใช้ปุ๋ยที่มีทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมครบทั้งสามตัวเนี่ย ไอ้ที่ใช้ครบสามตัวเนี่ยข้าวจะเต็มโครงมากกว่านะครับมากกว่าที่ใช้ยูเรียเน้นเป็นหลักยังไงก็เดี๋ยวมาคอยติดตามดูถ้าไม่โดนเกี่ยวกับเรื่องฝนฟ้าอากาศช่วงข้าวตากเกสรหรืออะไรพวกนี้ ไม่น่ามีปัญหานะของต้อมอ่ะเพราะว่ามาห้าสิบสองวันแล้วนะครับก็ดูการเปลี่ยนแปลงมาทุกวันนะครับดูแลง่ายนะครับข้าวสามสายพันธุ์นะครับในฤดูกาลนี้เพราะว่าฤดูกาลนี้รู้สึกว่าจะทำข้าวกันอ่าดีเกือบทุกเจ้านะครับอ่าสวยเกือบทุกเจ้าแต่มาต้องดูผลผลิตนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับไงวันนี้ก็ขอจบคลิปมึงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ทางช่องต้อมดื้อ Channel ด้วยนะส่วนพี่น้องๆท่านไหนสนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยธาตุรองเคมีนะครับหรือจะเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ อ่าติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก